สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะในหัวข้อ เขาแอบส่อง แอบมองคุณบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ณเวลานี้นะคะกำลังเป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่นะคะ ศึกษาดูใจนะคะ หรือบางคนอาจจะถามถึงคนรักเก่าก็ได้นะคะว่าณเวลานี้นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ เลิกลากันไปแล้ว เขายังคงแอบส่องแอบมองคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่ กองนะคะ เริ่มจากกองที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ค่ะ เรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่แม่หมออัพคลิปนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปของแม่หมอเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะไพ่กองที่หนึ่ง เขาแอบส่องแอบมองคุณหรือเปล่านะคะ Knight of Swords อืม ทำไมในช่วงนี้เขาดูเครียดเครียดนะคะ High Priestess เครียดเรื่องของคุณอยู่นะคะเนี่ย Ten of Cups Strength Temperance ค่ะ Chariot Two of Wands สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ เอ่อ เขาแอบส่องแอบมองคุณไหม ถ้าณเวลานี้นะคะ คุณถามถึงคนรักเก่า คนที่ณเวลานี้ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่ได้มีการคุยกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เขาส่องคุณไหม ถ้าคุณและเขานะคะ ไม่มีการปิดบล็อก ปิดกั้น การมองเห็นซึ่งกันและกันนะคะ เขาก็ยังคงมองคุณอยู่เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าเขาจะมาส่องคุณไหม แม่หมอก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ถึงขั้นกับส่องนะคะ แต่ว่าแค่มองมองนะคะ แค่เห็นคุณผ่านหูผ่านตาในช่องทางของโลกออนไลน์นะคะ อย่างเช่น Facebook นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้นการมองเห็นซึ่งกันและกันนะคะ ทุกครั้งที่คุณโพสต์ เขาก็จะเห็นคุณ และเขาก็จะค่อนข้างที่จะคิดมากเช่นเดียวกันนะคะ คิดเรื่องของคุณนะคะ เรื่องราวของคุณและเขา เขาก็ปวดหัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องทำยังไง ถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหม เขาอยากคุยนะคะ เขาอยากคุยมาก เขาอยากสื่อสารกับคุณมากๆ แล้วก็อยากที่จะมาเจอนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่ง ถามว่าส่องไหม แม่หมอมองว่าไม่ได้ส่องอะไรขนาดนั้น แค่อาจจะแค่มองเห็นผ่านหูผ่านตา แล้วก็คอยมองว่าคุณทำอะไรนะคะ เอ่อ เขาคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึง เขายังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ เป็น Ten of Cups เขายังคงมีความ รักอยู่ในนี้ เช่นเดียวกัน คือ เหมือนเขาก็คาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา พอสมควรนะคะ มันเป็น Ten of Cups เลย คือ มันเป็นความ คือคุณและเขาอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นคนที่อดทนแล้วก็พยายามในความรักความสัมพันธ์นี้มากๆเช่นเดียวกัน นะคะ ถ้า คุณเป็นคนที่เลิกกันมาก่อน ณ เวลานี้เป็นคนที่ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ คือคนรักเก่านั่นแหละ ถ้าคุณถามถึงคนรักเก่า นะคะ เขานะคะ เขาก็ยังแบบ เก็บเรื่องของคุณเอาไปฝันนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะตัดคุณไม่ได้เช่นเดียวกัน คือยังคงเหมือน ยังคงนึกถึงคิดถึงคุณ แล้วก็ทุกๆครั้งที่ เห็นคุณหรือทุกๆครั้งที่นึกถึงคุณ จะเครียดมากๆนะคะ แล้วก็เศร้ามากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือณเวลานี้เหมือนเขารอมากกว่านะคะ Two of Wands ไพ่ Two of Wands มันให้ความรู้สึกของการรอคอยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นการรอคอย รอคอยที่จะติดต่อสื่อสาร มาหา รอคอยที่จะ มาเจอนะคะ Chariot อยากเจอ อยากมาหา อยากจะกลับมากับ อ่า อยากจะกลับมา อยู่ในความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขา เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแม่หมอมองว่าเขาไม่ได้ส่อง แต่แค่เขามองนะคะ แล้วก็คิดถึง คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็เศร้ามากๆด้วยสำหรับตัวเขาเองนะคะ ในเวลานี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ณเวลานี้เป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่คบกันอยู่ สถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจนนะคะ คือมันยังมองหาความชัดเจนอะไรไม่ได้ในเวลานี้นะคะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้อง ต้องอดทนกับความรักความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วก็ถ้าจะมองหาความชัดเจนเนี่ยใช้ระยะเวลานานมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่งนี้นะคะ ถ้าจะไปต่อกับคนคนนี้มันจะต้องอดทน แล้วก็ใช้ระยะเวลากว่าที่คุณและเขาเนี่ย จะไปสู่จุดที่เป็นความรักที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าณเวลานี้เป็นคนที่คุยกันอยู่นะคะ มันอาจจะต้องเหนื่อย พอสมควรนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ เขาส่องคุณไหมไม่ส่องนะคะแค่แอบมองมองอยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรประมาณนี้นะคะถ้าณเวลานี้เป็นคนที่ไม่ได้คุยกันแล้ว เขาอยากจะกลับมาแล้วก็อยากจะติดต่อสื่อสาร นะคะอยากจะคุยอยากจะเจอมากกว่า ส่วนในความสัมพันธ์ของคนที่กำลังคบกันอยู่ในเวลานี้ นะคะเขาก็ไม่ได้ไป โฟกัสที่จะส่องคุณ ขนาดนั้นนะคะแล้วก็คือเหมือนความสัมพันธ์ของคุณและเขามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ เงียบๆกันอยู่คือยังไม่ได้เปิดเผยนะคะยังเป็น ความรักที่ ยังหาความชัดเจนในเวลานี้ไม่ได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะมีความรักความอบอุ่นอยู่ในนี้แต่ว่ามันก็มีความเศร้าความทุกข์ความเสียใจอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งยังไงก็ถ้าเกิดณเวลานี้คุณเป็นคนที่กำลังคบอยู่กับคนคนนี้ก็ ขอให้อดทนแล้วก็พยายามในความรักความสัมพันธ์ต่อไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ไหวแล้วเราอยากเบรกอยากหยุดอยากพักหัวใจก็ก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่ารักแต่ว่ามันเหนื่อยมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ถามถึงคนรักเก่าว่าเขาส่องไหมก็ เป็นพลังงานของ ความคิดถึงนะคะไม่ได้ส่อง นะคะแต่แค่มองห่างๆอาจจะ รับรู้เรื่องของคุณผ่านหูผ่านตามาก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ เอาแต่ เรื่องของคุณไปเก็บไปคิดนะคะเก็บกับเก็บไปคิดมากนะคะแล้วก็ บางครั้งก็แอบนอนไม่หลับด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สองกัน ไพ่กองที่สองนะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณหรือเปล่านะคะ Two of Swords Ace of Wands นะคะ The Fool Seven of Pentacles Four of Wands The World นะคะแล้วก็ Ace of Swords นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะส่องไหม อืม ส่องนะคะส่อง แต่ไม่ส่องเยอะนะคะความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ชอบคุยกันมากกว่าที่จะมาส่อง อะไรประมาณนี้คือเหมือนเขาชอบที่จะ คุยนะคะติดต่อสื่อสารมาแล้วก็ชอบที่จะเจอกันมากกว่าที่จะส่องนะคะ ถามว่าส่องไหมก็ส่องบ้าง ไม่มากแต่ว่า เป็นออกแนวลักษณะที่ชอบคุยกัน นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ณเวลานี้นะคะก็ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อะไรมากมาย ถึงแม้ว่ามันจะมีความชอบ ความรู้สึกดีๆนะคะ ให้กับคุณอยู่ตรงนี้ แต่ว่าคือเขาก็ freedom อยู่ คือเขาก็ให้แบบ ให้ชีวิตคุณเป็นอิสระเหมือนกัน ตัวเขาก็เป็นอิสระเหมือนกันกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็มีความรู้สึกว่าณเวลานี้คุณเป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่ เรียนรู้กันอยู่ ศึกษากันอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เอ่อ ตัวคุณและเขานะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นออกแนวในลักษณะที่ เอ่อยัง ยังไม่ได้แบบ จริงจังนะคะ ยังเหมือนคือ ต้องคุยกันไปยาวๆอะค่ะ ต้องคุยกันไปเยอะๆ แล้วก็ต้องศึกษากันไปอีกสักพักสักระยะหนึ่งนะคะ ถึงจะมีเกณฑ์ว่าจะ commitment นะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แต่คิดว่าไม่น่าจะนานมากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ถามว่าเขาส่องไหม ไม่ส่อง เอ้ย ส่องค่ะ ส่อง ส่องบ้างนะคะ แต่ว่าคือเขาก็ยังแบบ คือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้คาดหวังว่า คุณจะต้องหยุดอยู่ที่เขา หรือเขาก็ไม่ได้คาดหวังที่เขาจะหยุดอยู่ที่คุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ความรู้สึกมันเป็นไปในลักษณะที่ว่าขอคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ลองคบกันดูว่าชีวิตคุณและเขามันสามารถที่จะไปกันได้หรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ตัวคุณและเขามันจะ เป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้นะคะ ไปสู่การแต่งงานได้ ไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนได้นะคะ เช่นเดียวกัน คือณเวลานี้คุณก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่เขาคุยแล้วก็ ให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะ แต่ตัวคุณเองก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ถ้า คือเขาก็ไม่ได้มาจำกัดคุณว่าคุณจะต้องคุยกับเขาคนเดียวอะไรเท่านั้นอะไรประมาณนี้ คือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนไม่ได้เป็นคนที่ขี้หึงอะไรมากมายนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอิสระต่อกันอยู่ นะคะ ตัวคุณเองก็ สามารถที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆได้เช่นเดียวกัน ก็คือเหมือนสามารถที่จะ ศึกษาเรียนรู้คนอื่นได้นะคะ โดยที่ก็ก็มีเขาเป็นตัวเลือก เป็นช้อยช้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวเขาเองก็ ก็ยังเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเขาเองก็ยังเป็นคนที่ยังคงต้องต้องเลือกเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณและเขามันจะเป็น ไปในลักษณะ ความสัมพันธ์ที่ที่ดีในอนาคต แต่ว่าณเวลาณเวลานี้จุดจุดนี้คือเขาก็ยังไม่ได้โฟกัสอยู่ที่คุณสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่า คุณจะเป็นคนที่อยู่ในใจแล้วก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในเวลานี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เอ่อถ้าเกิดว่าคุณถามถึงคนรักเก่า อืม เขาส่องคุณไหม ส่องแล้วก็ เอ่ออยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่สองนะคะ เป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ถามถึงคนรักเก่านะคะ เขาก็อยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณเช่นเดียวกัน คือณเวลานี้คือเขาคิด นะคะ เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะติดต่อคุณดีไหมนะคะ เพราะว่าเขาก็มีส่องคุณบ้าง แล้วก็เห็นคุณบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็คือ อยากจะคุยนะคะ อยากจะติดต่อกลับเข้ามา แล้วก็อยากจะเจออะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เอ่อมีความรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่อยากจะคุยมากกว่าที่ที่สองนะคะ มีบ้างที่สองแต่ไม่ได้ส่องเยอะอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สามกันนะคะ ส่องไหมนะคะ The Sun ณ ณ เวลานี้ชีวิตเขาแบบดีเวอร์ค่ะ The Sun ดีเวอร์ มีความสุขมาก Nine of Swords Eight of Swords Three of Wands นะคะ Eight of Pentacles Six of Cups เอ่อ Ten of Swords อืมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม คุณและเขาน่าจะจบกันไปแล้วนะคะ คุณและเขาน่าจะจบกันไปแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ในเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์มันเป็นสิบดาบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งดาบด้วยนะคะ เหมือนคุณและเขาได้ตัดสินใจว่า ต้อง move on นะคะ ต้องต้องห่างกันไป ต้องเลิกลากันไปนะคะ แล้วก็ถามว่าในใจ เขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ เขายังคงมีคุณอยู่ แล้วก็คุณก็ยังมีเขาอยู่ในในใจเช่นเดียวกัน แต่ณเวลานี้ชีวิตเขาก็อยู่ในจุดที่ ที่ดีนะคะ เขาก็มีความสุขในชีวิตเขาดีพอสมควรนะคะ ไม่พอสมควรละดีมากด้วยนะคะ เอ เลิกกับเราไปแล้วชีวิตแลดูดีเนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ แต่ว่า เขาส่องคุณไหมแม่หมอมีความรู้สึกว่า เขาก็ส่อง นะคะ แต่ว่าทุกๆครั้งคือส่อง แต่ว่าไม่ ไม่ได้ส่องตลอดเวลา นะคะ มีบ้างแอบส่อง นะคะ แอบส่อง แอบ แบบ แอบมองอะไรประมาณนี้ แอบส่อง แล้วทุกครั้งที่ส่อง แล้วทุกครั้งที่เห็น มันสร้างความเจ็บปวดให้กับเขาเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บนะ ถึงแม้ว่าเขาณเวลานี้ชีวิตเขาจะอยู่ในจุดที่ ที่ดีมากๆ หรือความสัมพันธ์ของเขาอาจจะเจอคนที่ที่ใช่แล้วก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ในทุกๆครั้งที่เขาส่องคุณ ในทุกๆครั้งที่เขาเห็นคุณเนี่ย มันสร้างความเจ็บปวด นะคะ ปวดร้าวให้กับเขาเช่นเดียวกัน คิดมากนะคะ เพราะว่าเขายังคง เขายังคงรัก คือรักไหม Six of Cups แม่หมอมองว่า มันไม่ มันไม่ใช่ความรักที่ ที่พร้อมจะเดินไปด้วยกัน มันเป็นความสัม มันเป็นความรู้สึกที่ มันเป็นแค่ความรู้สึกดีๆนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง Six of Cups เป็นคนที่ยังอยู่ในใจ เป็นยังคนที่ เป็นคนที่ยังคงมีความรู้สึกดีๆนะคะ หรือให้ความสัมพันธ์คือ ออกแนวลักษณะ อืม รักนะแต่ไม่ใช่แฟน อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เอ่อ มันมี Three of Wands นะคะ Ace of Pentacles แม่หมอมองว่า เหมือนเขารอคอย สักอะไรสักอย่าง เหมือนเขารอคอยการ การกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่า นะคะ คือเขาก็ยัง อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะ มัน Ace of Pentacles นะคะ ถึงแม้ว่าณเวลานี้คือมันจะจบไปแล้วนะคะ เรื่องราวของคุณและเขามันจบไปแล้ว มันมีการตัดสินใจกันไปแล้ว ก็คือว่าไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่า เขาก็เหมือนรอ เวลานะคะ ว่า จะได้กลับมาคุยกัน หรือกลับมาคบกันอะไรประมาณนี้ คือถ้ามัน ถ้ามันไม่สามารถที่จะคบกันได้อะไรประมาณนี้ คือเขาก็อยาก เป็นเพื่อนคุณอะ อะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาก็ยังคงแบบ ยังคงอยากที่จะเป็นเพื่อนคุณ ยังคงอยากที่จะคุยกับคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ เลือกไพ่กองที่ สาม มันก็ให้ความรู้สึกเศร้าๆนะคะ เศร้าทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มัน มันเลิกกันทั้งๆที่ยังรักกันอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าปัญหามันมันเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่สามนะคะ เลิกกันทั้งๆที่ยังรักกัน เลิก เอ่อ เขาก็เจ็บ เราก็เจ็บเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามยังไงก็ ถ้า ณเวลานี้นะคะ คุณ รอคอยการกลับมาของเขาคนนั้น ก็มีโอกาสที่จะกลับมาถ้าเกิดว่า เลิกปลดบล็อกหรือถ้าเกิดว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน มันมีโอกาสว่าจะได้กลับคืนมานะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นในแนวลักษณะเหมือนเดิมไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนเหมือนตัวเขาเอง ไม่รู้ว่าคือบางคนน่ะมันเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วมันเป็นเดอะซันไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกในใจของเขามันยังคงหลงเหลือคุณอยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณและเขาไม่สามารถที่จะคบกันได้ในฐานะคนรักเขาก็อยากมีคุณเป็นเพื่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สามนะคะยังไงก็มันให้ความรู้สึกเศร้าๆนิดหนึ่ง ไม่นิดแหละก็เยอะอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ ที่สามนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ตัวคุณนะคะส่วนตัวเขาจะเป็นยังไงก็ ก็ช่างเขาละกันเนาะถ้าเกิดว่าณเวลานี้เขาก็อยู่ในจุดที่โอเคอยู่แล้วแต่ว่าเป็นห่วงความรู้สึกเรามากกว่าเพราะว่าเราก็ยังคงนึกถึงเขานะคะเพราะว่าถ้าไม่นึกถึงอ่ะเราก็คงไม่เล่นเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่สี่ เอ่อเขานะคะส่องคุณไหม Wheel of Fortune นะคะ Empress Three of Wands เอ้ยไม่ใช่ Three of Cups Ace of Wands Nine of Cups King of Cups แล้วก็ Death สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สี่ เขาส่องคุณไหม อืม Ace of Wands นะคะขึ้นมา เขาอยากคุยกับคุณมากกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สี่นะคะ เขาไม่ได้อยากส่องแต่เขาอยากคุยนะคะเขาอยากจะติดต่อสื่อสารเขาอยากจะโทรมาหา อยากจะเจอหน้าคุณนะคะ Ten of Cups เอ้ยไม่ใช่ Three of Cups นะคะอยากจะเจอหน้าอยากจะพาคุณไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงนะคะ อยากจะทำอะไรก็ได้ที่อยากจะใช้ใช้เวลาช่วงเวลาดีๆอยู่กับคุณนะคะให้มันนานเท่าเท่านานอะไรประมาณนี้นะคะไพ่กองที่สี่ก็รู้สึกว่าจะสวีท จะสวีทนิดนึงนะคะณเวลานี้คุณและเขาอาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ คือมันยังเป็นข้าวใหม่ปลามันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สี่นะคะ มันยังคงเป็นเหมือนข้าวใหม่ปลามันยังคงแบบ เติมความหวานเติมความสุขให้แก่กันและกันอยู่ คือ ไพ่กองที่สี่มันเป็นในลักษณะของการ take action มากกว่านะคะ มันเป็นในแนวลักษณะที่ ปฏิบัติ ต่อกันนะคะ คือไม่ไม่เน้นส่อง แต่เน้นคุย เน้นเจอ เน้นดูแล เน้น take care เน้นใส่ใจนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ สวีทหวานมากนะคะ เวอร์วังนะคะ อิจฉา แอบอิจฉา แอบอิจฉามากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับคนที่ถามถึงคนรักเก่า คนรักเก่าของคุณนะคะ ที่มันจบไปแล้วนะคะ เรื่องราวของคุณและเขามันจบไปแล้ว คือณเวลานี้คือมันไม่ได้คุยกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าถามว่าเขาแอบส่องคุณไหม เขาไม่ค่อยส่องนะคะ เขา คือมันเป็นในแนวลักษณะของความรู้สึก มากกว่านะคะ คือ คือเขาอยาก จริงๆเขาอยากคุยมากกว่าที่จะมาส่องคุณนะคะ ก็ฟีลเดียวกันกับคนที่ กำลังคุยกันอยู่นะคะ ถ้าคุณจบไปแล้วนะคะ เลิกลากันไปแล้ว ณ เวลานี้คือ เขายังคงมีคุณเอาไว้ในใจนะคะ เขายังเก็บคุณเอาไว้ในหัวใจเขาเสมอ ยังมีถ้วยนะคะ Three of Cups Nine of Cups แล้วก็ King of Cups แต่ว่ามันเป็นเดทไปแล้ว จบแล้ว แต่ว่า ความสัมพันธ์มัน ความรู้สึกมันยังไม่ตายอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันตาย แต่ความรู้สึกมันยังไม่ตาย มันยังคงแบบ มีกันไว้ในใจ เพราะว่าคุณเป็น The Empress ของเขานะคะ เป็นคนที่ อาจจะดีที่สุดในชีวิตเขาก็ได้ ซึ่งเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เช่นเดียวกัน ณ เวลานี้คือ สิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ คือเขาอยากจะ โทรมาหา อยากจะส่งข้อความมาหาอะไรประมาณนี้ อยากจะเจอหน้าด้วยเช่นเดียวกัน คือมันเป็นความรู้สึกที่ อยากจะเจอกันอีกครั้งอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ อยากจะคุย อยากจะคุยกันได้ แล้วก็อยากจะเจอกันอีกครั้งนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สี่ คือมองว่าคนที่ไม่โสด คนที่อยู่ในสถานะที่คุยกันอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มันเป็นอะไรที่หวาน หอมหวาน ชื่น อะไรประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคนที่เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว มันยังคงมีความรัก ความรู้สึกดีๆ มันยังคง อยู่ในหัวใจเขาอยู่เสมอนะคะ แล้วก็อยากจะโทรมาหาอยากจะเจอหน้าด้วยเช่นเดียวกันบางคนก็คือเขาก็อยากจะกลับมานั่นแหละสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สี่นะคะ ถึงแม้ว่าพลังงานมันจะไม่ใช่ออกแนวในทางสองเพราะว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนสองไงเขาเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้เจอกับคุณเขาก็ค่อนข้างที่จะ take care คุณอยู่พอสมควรนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ